นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิธานิวิสาขปุณณมีทิวเสสันนิปติตายะพุทธปริสายะ กาจิธรรมิกถากถิยเต สัทธัสสะสาวกสะสัทธุสาสนังปริโยไคหะ วัตโตรุณหนียัง สัทธุสาสเนโหติโอชะวันโต วัตโตอายมนุธรรมจาริโนโหติกินจาปิปชิโมกาโล ภุสยะอมตังปะทังธัมโมสกจังโสตโพ ติ ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการ เขาจึงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมพระพุทธศาสนา ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ บัดนี้เวลาแห่งการฟังธรรมัสวนะ การฟังธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันพระสิบห้าค่ำ ซึ่งวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาอันเป็นที่เราทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจกันมา ไม่ว่าถิ่นฐานบ้านใด ก็จัดกิจกรรมในวันวิสาขบูชา เพื่อน้อมนึกระลึกถึง พระพุทธเจ้าพระศาสดาของเราเป็นวันคล้ายวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพาน ทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนาก็จะจัดกิจกรรมอันนี้มีการไหว้พระสวดมนต์สมาทานอุโบสถศีลทำบุญตักบาตร นอกจากนั้นก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถรอบพระปฏิมาศรีมหาโพธิ์ แล้วแต่ความถนัดความเหมาะสม เรียกว่ากระทำกันสุดเกล้าสุดเสียงเท่าที่จะระลึกนึกได้เท่าที่จะมีผู้พากระทำกัน เราเรียกวันนี้ว่าวันวิสาขบูชาในภาคอีสานในประเทศลาวสองฝากฝั่งแม่น้ำของ เขียนไว้ตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้างุ่มเจ้าลิ้นการฟ้าตีนแดงนูนพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกสร้างเมืองเชียงทอง นำพระบางจากกรุงอินทปัตถะไปประดิษฐานเปลี่ยนชื่อเมืองเชียงทองเป็นเมืองหลวงพระบางลานช้างร่มขาวศรีสัตนาคณหุต สถาปนาอาณาจักรแห่งพุทธศาสนา ในลุ่มแม่น้ำโขง ในช่วงเจ้าฟ้างุ่มสายเถรวาทครั้งนั้นประดิษฐานอย่างมั่นคงเขียนระบบชีวิตระเบียบสังคมอันถอดแบบมาจากคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เรียกว่าฮีตสิบสองคลองสิบสี่ เรื่องฮีต จารีตนั้นเป็นเรื่องทางศาสนาเรื่องสังคมจะต้องมากระทำคุณงามความดีร่วมกัน เดือนละครั้งละครั้งส่วนเรื่องคลองนั่นก็เป็นระบบแห่งการปกครองบ้านเมืองของฝ่าย เจ้าพระยามหากษัตริย์และเป็นคลองของ ปัจเจกชนของบุคคลที่จะต้องกระทำต่อกันเรียกว่าระบบชีวิตและระเบียบสังคมในจำนวนคลองฮีตสิบสองนั้นฮีตเดือนหกก็มีวันวิสาขบูชา หวนหวนฝ่าห้องหำระงมฝนวายอเพลียงหลวงขวนคุ้งดาวพึกษาเสียวแสงกอกลางกีบฤดูพืชผอมเพ่งถวนเทินแถว มหาเมฆเข่าขนงเน่งบังบดสุริยาเอียงคำแรงลงใหม่จันโทใสแสงขึ้นวันเพ็ญสิบห้าคำวิสาขาประเสริฐลำเวียนเทียนหนอมนพคุณทานเอ้ย <laughs> ขออภัยพูดเป็นภาษาพื้นบ้านลำลึกถึงพ่อแม่ บรรพบุรุษของเราสองฝากฝั่งแม่น้ำของ แล้วมาถึงยุคของเรานี้เราก็ยังไม่จืดจางร้างราแต่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อาจจะเหลือเพียงพิธีรีตองก็ได้ขอให้เราทั้งหลายมาน้อมนึกระลึกถึงว่าวันนี้เป็นวันแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ใช้คำที่ยิ่งใหญ่ว่าวันศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์แปลว่าอำนาจสิทธิแปลว่าความสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์ก็แปลว่าวันที่มีอำนาจนำไปสู่ความสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างบุคคลก็ได้มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวของพระพุทธเจ้าสิทธัตถกุมารที่เกิดมา แล้วยังส่งมาถึงศักดิ์สิทธิ์ของหมู่มวลมนุษยชาติส่วนรวมจาก พระพุทธเจ้า เพียงแต่คลอดออกมาก็ประกาศอิสรภาพเหนือฟ้าเหนือดินเหนือเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์เทพพระเจ้าเราก็ทั้งหลาย เพราะว่าเมื่อคลอดออกมาก็พูดเลย อัคโคหะมัสมิโรกัสสะเชโท หะมัสมิโรกัสสะเสโท หะมัสมิโรกัสสะอายมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนัพ ภโว แปลว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมเป็นใครก็ตาม เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นพี่ใหญ่ของเขาที่สุดในโลกการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายการเกิดใหม่ของเรามิได้มีคำนี้ยิ่งใหญ่ครอบงำเทวดา ครอบงำมารครอบงำพรหมครอบงำเทพพระเจ้าเรียกว่าวันที่มนุษย์มีชัยชนะเหนือเทพพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างผู้คุ้มครองผู้ทำลาย มันก็เลยศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวแล้วก็ยังมาทำให้พวกเราศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยเพราะเหตุนั้นวันนี้สำคัญ สำคัญอย่างไร วันนี้เรามาฟังกันแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ สำคัญเอามากๆศักดิ์สิทธิ์เอามากๆในเมื่อพระองค์ทำตัวของพระองค์ให้ศักดิ์สิทธิ์ให้มีอำนาจนำไปสู่ความสำเร็จได้แล้ว หลังจากนั้นก็มาทำให้พวกเราทั้งหลายได้รับความศักดิ์สิทธิ์และก็ทำตนเองให้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ว่ากันว่าในวันที่พระพุทธเจ้าสิทธัตถกุมารโพธิสัตว์เกิดมาในโลก เหตุการณ์ในวันนั้นกับเหตุการณ์ในวันที่ตรัสรู้ปรินิพพานมันเหมือนเหมือนกัน มันเหมือนกันอย่างไร ในอรรถกถาเล่าเอาไว้ว่า วันที่ท่าน ประสูติหรือวันที่ท่านตรัสรู้ปรินิพพานออกมานั้น โลกนี้โล่งโถงมองเห็นกันไปหมดเลย ตั้งแต่เทวดาทั้งหลายสวรรค์ทุกชั้นตลอดพรหมโลก โล่งโถงสว่างไสวมองเห็นเหล่ามนุษย์มองเห็นเทวดาสัตว์ในนรก ก็มองเห็นมนุษย์มองเห็นเทวดาคนตาบอดก็มองเห็นคนหูหนวกก็พูดจาได้ยินคนเปรี้ยคนง่อย ก็กลายเป็นคนเข้มแข็งเดินไปมาได้สะดวกสบาย สายน้ำทั้งหลายที่ไหลอยู่ก็หยุดไหลแม่น้ำในทะเลในมหาสมุทรพวยพุ่งขึ้น สงบลงไม่มีคลื่นไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็ เป็นห้วงน้ำ จืดสนิท น้ำเค็มๆในมหาสมุทรนั้นจืดสนิทเลย มันไม่เค็ม สัตว์ทั้งหลายไม่มีศัตรูคู่เวรต่อกันและกัน กากับนกเขางูเห่ากับพังพรเนื้อเสือกับเนื้อ นอนกลิ้งเกลือกเป็นเพื่อนกัน ท่านทั้งหลายถ้าจะมองไปในทางรูปธรรมทาง physical way of speaking มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอาจจะเถียง ที่เรามองดูทางด้านนามธรรมมันศักดิ์สิทธิ์ถึงขนาดว่าศัตรูทั้งหลายก็เลิก อาฆาตพยาบาทจองร้างจองผลาญกลายมาสู่ความรักความเอ็นดูความเมตตาปราณีมีต่อกันและกัน นี่คือกากับนกเขางูเห่ากับพลังพรเสือกับเนื้อ กลับมาสมัครสมานกันด้วยอำนาจแห่งธรรม ความหมายนั่นก็คือว่าจิตใจของผู้ใดได้เปิดกว้างได้สัมผัสได้รับศีลรับธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จะเลิกอาฆาตบาดหมางจิตใจจะมองเห็นบาปเห็นบุญเห็นคุณเห็นโทษเห็นประโยชน์มิใช่ประโยชน์เห็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น รู้จักธรรมชาติของชีวิตและกฎของธรรมชาติอันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยรู้จักบาปรู้จักบุญ เราทุกคนเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมแห่ง เวรแห่งกรรมแห่งบุญ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาโกรธมาเกลียดมาเครียดมาชังกันควรจะอยู่ร่วมกันร่วมชะตากรรมกันไม่กี่วันก็โบกมืออำลา ญาณวิดวงอาทิตย์ศัตรูคู่เวรไปอันนี้ถ้าจิตใจได้ซึมซาบอาบรสด้วยศีลด้วยธรรม เข้าถึงธรรมมีธรรมะในจิตในใจ เราก็กลายเป็นอนุพุทธะคือผู้รู้ตามพระพุทธเจ้า ความชั่วร้ายในจิตในใจมันก็หมดไปหมดความเป็นศัตรูคนอื่นหมดความที่จะผูกใจกับคนอื่นเป็นเวรเป็นภัยกัน นอกจากนั้นยังบอกว่าน้ำในมหาสมุทร ก็พวยพุ่งขึ้นแล้วก็สงบลงคลื่นทั้งหลายก็สงบ ลมก็พัดเอื่อยอ่อยสงบงามเย็น น้ำในมหาสมุทรสุดจะเค็มแสนจะเค็มก็กลายเป็นน้ำจืด อรรถกถาบอกว่าหวานปานน้ำผึ้ง <laughs> ว่ากันนั้น ความหมายนั่นมันก็หมายความว่า คนร่ำรวยทั้งหลายที่มีจิตใจแสนจะเค็มเห็นแก่เนื้อแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบ กดขี่ข่มเหงคนยากคนจนเอารัดเอาเปรียบสังคมบ้านเมือง ทุกรูปแบบขอให้เขารวย <coughs> บุคคลเหล่านี้เปรียบเหมือนมหาสมุทรที่สุดจะเค็ม แต่เมื่อหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปสู่จิตสู่ใจเขา ความรู้สึกเห็นแก่เนื้อแก่ตัวก็กลายเป็นความรู้สึกเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงสารคนยากคนจนคนที่มีสติปัญญาน้อยคนที่อ่อนแอกว่า การค้าขายก็จะไม่เอากำไรมากไม่เอารัดเอาเปรียบ นอกจากนั้นกำไรที่ตนเองมีความร่ำรวยตนเองมีอยู่ณที่ใดก็เหมือนสังคมร่ำรวยไปด้วยพระพุทธเจ้าว่าอุโภวิชายะปฏิปันโนโลกะวิชโยปฏิปันโนโหติ คนร่ำรวยที่หาทรัพย์มาด้วยหยาดเหือแรงงานบริสุทธิ์ได้มาแล้วเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวบิดามารดา อยู่เป็นสุขยังบำรุงเลี้ยงสมณพราหมณ์ผู้เป็นหลักจิตหลักใจนอกจากนั้นแล้วยังใช้เงินใช้ทองของตนเองช่วยเหลือเจือจุนคนยากคนจน ทำราชพลีเสียภาษีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองบำรุงพื้นแผ่นดินประเทศชาติที่ตนเองได้อยู่ เขาเกิดขึ้นมาณที่ใดสังคมใดมีคนชนิดนั้นก็เหมือนสังคมร่ำรวยไปด้วย ทรัพย์คนดีแม้มีน้อยพลอยได้พึ่งเหมือนน้ำบึงน้ำบ่อพออาศัย ทรัพย์คนชั่วแสนจะมากตระหนี่ในกินไม่ได้เหมือนน้ำสมุทรสุดจะเค็ม แต่วันที่พระพุทธเจ้าเกิดมาพระโพธิสัตว์เกิดมาวันตรัสรู้น้ำในมหาสมุทรไม่สุดจะเค็มมันกลับสุดจะเยือกเย็นแล้วก็จืดสนิท หมายความว่าจิตใจคนร่ำรวยที่มีธรรมะในจิตในใจเขาจักเป็นเศรษฐีใจบุญเขาจักไม่เป็นนายทุนหน้าเลือดนี่แหละคืออานุภาพแห่งศีลแห่งธรรม คนตาบอดมองเห็นคนหูหนวกได้ยินคนเปลี้ยคนง่อยเดินได้ฟังให้ดี สัตว์ในนรกมองเห็นสัตว์บนสวรรค์สัตว์ในสวรรค์มองเห็นในนรกเห็นมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายพูดจากันเป็นภาษา ความหมายนั้นหมายความว่าเมื่อได้ศึกษาธรรมะเมื่อหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เข้าไปซึมซาบอาบรสในจิตในใจซะแล้วบุคคลนั้นจะมีปัญญาเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะรู้นรกจะเห็นสวรรค์จะเห็นเปรตเห็นอสุรกาย จะเห็นความเป็นมนุษย์เห็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ในชีวิตในชีวิตชีวิตเดียว เวลาใดโกรธขึ้นมาก็เป็นยักษ์เป็นมารจิตใจเร่าร้อนตกนรกมนุษย์สเปโตตัวเป็นมนุษย์จิตใจตกนรก เร่าร้อนด้วยประการต่างๆนรกที่เรียกว่าโลกันตนรกนรกที่มืด จิตใจไม่รู้จักบาปจักบุญจักคุณจักโทษมีแต่จะเอาประโยชน์แก่ตนเองใครขวางเข็นฆ่าก็ได้ช่วงนี้ตกนรกมืด เรียกว่าโลกันตมหานรก ไม่ฟังเหตุไม่ฟังผลเวลาใดกระทำกรรมชั่ว เบียดเบียนคนอื่นแล้วตนเองหวาดกลัวความชั่วมันจะแตกความลับมันจะเปิดเผยไปที่ไหนก็คลี่ขาดหวาดกลัวในขณะนั้นเราก็เป็นอสุรกายอะแปลว่าไม่สุรกะหารไม่กล้าหาญเปิดเผยตนเองในที่ประชุมชน กลัวว่าเขาจะรู้ความลับความชั่วที่ตนเองได้กระทำมา นี่มันจะเห็นอยู่ในใจด้วยปัญญา เวลาใดโง่มาจนไม่มีเหตุมีผล ไม่รู้จักต่ำจักสูงเสพสมกันได้พอ ข่มขืนลูกสาวอะไรพวกนี้ลักษณะนั้นแหละคือความเป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งกว่าเดรัจฉานมนุษย์สัตว์เดรัจฉานโน เวลาใดอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาเวลานั้นจะเป็นเทวดา เวลาใด รับผิดชอบ หนักเอาเบาสู้อาเพื่อตังน้ำ รับผิดชอบการกระทำของตนเอง เวลานั้นเราก็เป็นมนุษย์มนุษย์แปลว่า ผู้มีจิตใจสูงรับผิดชอบมนุษย์ยังแปลอีก คำหนึ่งแปลว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยค่อยเข้าใจ ยอมเหนื่อยยอมทุกข์ยอมยากพอรับผิดชอบ เวลานั้นเป็นมนุษย์ เราจะเห็นได้ว่าเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานตกนรกเป็นเทวดาเป็นมนุษย์มันอยู่ในจิตดวงเดียวที่มันเปลี่ยนไปซึ่ง ความยึดมั่นถือมั่น conception attachment อะไรต่างๆพวกนี้ นี่แหละจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้และทำให้คนตาบอดมองเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คนมืดคนบอดจะรู้จักบาปบุญคุณโทษ ทำให้คนหูหนวกได้ยินเหมือนกับคนไม่เคยได้ยินได้ฟังหลักศีลหลักธรรม วันนี้เกิดฟังถูกฟังรู้เรื่องขึ้นมาแต่ก่อนได้ยินแต่ก็ไม่ได้ฟังได้ฟังแต่ก็ไม่ได้ยิน แต่วันนี้รู้เรื่องขึ้นมา นั่นแหละเรียกว่าหูหนวกได้ยินหูหนวกได้ยินคนเปลี้ยคนง่อย ไม่กล้าเดินเดินไม่ได้แต่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าตรัสรู้พุทธเจ้าประสูติขึ้นมาคนเปลี้ยคนง่อยก็เดินได้ หมายความว่าหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึมซาบสู่จิตสู่ใจผู้ใด จิตใจผู้นั้นจะแกล้วกล้าในการทำความดีจะคลี่คลาดหวาดกลัวต่อการทำความชั่วแกล้วกล้าในการทำความดี พูดถึงตรงนี้ก็นึกถึงที่นี่แหละนิเพทพระรามในวันวิสาขบูชาวันนี้ ทุกๆปี เราจัดกันสามวันสามคืนสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ แล้วก็วันค่ำหนึ่งในวันสิบสี่ค่ำผู้คนมากันทั่วสารทิศสมาทานอุโบสถศีลนุ่งขาวห่มขาว ฉันข่าวเวลาดีหูนอนน้อยตื่นนานตื่นตั้งแต่ตีสองพอถึงวันที่สิบห้าค่ำอย่างวันนี้ ทุกคนงดกินอาหารไม่มีใครกินเป็นร้อยเป็นพันคนก็เงียบเสียงคกกระบากสากกระเบืออะไรไม่มี บูชาพระพุทธเจ้าสุดเกล้าสุดเสียงธรรมจะตายไปก็เอา ชีวิตจิตใจร่างกายเผาแทนธูปบูชาพระศาสดามันซะเลย ข้าวไม่กิน ในช่วงนี้คนอ่อนแอทำไม่ได้ ก็เหมือนคนเปลี้ยคนง่อยไม่สามารถที่จะลุกเดินเหินไปไหนได้ แต่คนเข้มแข็งแกล้วกล้าในศีลในธรรมสมาทานขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเป็นก็เป็นตายก็ตายกามังตะโจจนะหารูจะอัตถิจาวาสิสตุ อืมถ้าหากว่า เลือดเนื้อเอ็นกระดูกของเราจะเหือดแห้งไปสรีระมังสโรหิตัง สรีระอาวสิสตุมังสโรหิตังเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไปจากสรีระนี้ก็ตามที ถ้าหากยังไม่บรรลุประโยชน์อันบุคคลจะพึงบรรลุถึงได้เราจะจุดความเพียรเสียเป็นไม่มี เนื้อหนังเอ็นกระดูกเท่านั้นจะเหลืออยู่เลือดและเนื้อเหือดแห้งไปลักษณะเช่นนี้คือประกาศความเข้มแข็ง ไม่เป็นคนง่อยเปรี้ยทางจิตทางใจเรียกว่าจิตใจเข้มแข็งแข็งแรง วันนี้คนเปรี้ยคนง่อยลุกขึ้นเดินได้ มากมายเหลือเกินมากันไกลๆจากเหนือจากใต้จากจังหวัดอื่นมีแต่คนเข้มแข็งในจริยธรรมเป็นก็เป็นตายก็ตายครูบาอาจารย์ไม่พอตายไม่พาตายยี่สิบสี่ชั่วโมงท่านอยู่ได้เราก็อยู่ได้อย่างนี้แหละเรียกว่าคนเปรี้ยคนง่อยก็เดินได้ คือเปรี้ยง่อยทางจิตใจเดี๋ยวนี้พอบอกว่าจะอดอาหารยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะเป็นลมตายตั้งแต่ได้กิน ยังไม่ทันอดนั่นคือคนเปรี้ยนั่นคือคนง่อย คนเปรี้ยคนง่อยในศาสนาความหมาย เพราะเหตุนั้นนี่แหละจึงเรียกว่ามันศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จนคนรวยกลายเป็นเศรษฐีใจบุญ ไม่เป็นนายทุนหน้าเลือดศักดิ์สิทธิ์จนนายทุนหน้าเลือดตายจากจิตจากใจคนร่ำรวยเมื่อได้ยินคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเอาหลักศีลหลักธรรมใส่จิตใส่ใจ ศักดิ์สิทธิ์จนคนเปรี้ยคนง่อยลุกขึ้นเดินได้คนอ่อนแอทางจริยธรรมไม่กล้าเลิกไม่กล้าลดไม่กล้าละวันนี้ ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าฟังธรรมลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเลิก เป็นก็เป็นตายก็ตาย สังคาเมเมมตังเสยโยยยังเจชีเวปรจิโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้ดูดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ วันนี้เราก็ศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดอาตมามีคนศักดิ์สิทธิ์เยอะเป็นร้อยเป็นพันเลย ศักดิ์สิทธิ์คือมีอำนาจ ในจิตนำไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งใจเอาไว้ วันนี้ว่าจะไม่กินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ให้มันสำเร็จไม่กินจริงๆกินแต่น้ำผู้ที่อยากจะได้บุญ ก็เอาน้ำปานะน้ำอะไรไปถวายต้มไปซื้อไปเป็นหม้อๆจากอำเภอพังโคน จากเมืองอุบลจากไหนต่อไหนเอาไป นี่พวกนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์อีกแบบหนึ่งหรือโอกาสทำใจของตนเองให้มีอำนาจเสียสละนำไปสู่ความสำเร็จได้อุปถัมภ์ค้ำจุนผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้านำไปสู่ความสำเร็จโดยพระองค์เองแล้ว ก็นำพวกเราเข้าไปถึงความศักดิ์สิทธิ์แม้พวกเราก็จงพยายาม เข้าให้ถึงความศักดิ์สิทธิ์อย่าพากันโง่ไปกราบไปไหว้ผู้ศักดิ์สิทธิ์ต้องการความศักดิ์สิทธิ์ให้เขาหลอกหัว ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้นับวันที่จะตกต่ำน่าเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองสังคมศาสนา ศาสนาของเราในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะในวันวิสาขะนี้น่าจะต้องมาทบทวน ทบทวนความก้าวหน้าของเรา ว่าเรามีความก้าวหน้าในศีลในธรรมกันไหมเราอยู่ระดับใด ให้ระลึกถึงคำกล่าวที่พูดเมื่อกี้ เป็นภาษาบาลีเบื้องต้นว่าสัทธัสสะสาวกัสสะสัตถุสาสนังปริโยไคหะวัตโตรุณหะนิยัง สัตถุสาสนังโหติโอชะวันตา พระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาย่อมงอกงามในจิตในใจของสาวก ผู้มีศรัทธาตั้งมั่นคำสั่งสอนของพระศาสดาย่อมอาร็ดอร่อยย่อมแซ่บย่อมนัวย่อมรำเต้เต้ถ้าเป็นภาษาภาคเหนือ สัตถุสาสเนโอชะวันตาคำสั่งสอนของพระศาสดาอร่อยแซ่บนัวแซ่บหลายอยากกินไม่รู้จักเบื่อถ้ามีศรัทธานะ วัตโตอายมนุธรรมจาริโนโหติกินจาปิปชิโมกาโรภุเสยะอามาตังปะทังเมื่อมีศรัทธาเชื่อมั่นแล้วนำไปสู่การปฏิบัติ แม้เวลานี้จะเป็นเวลาสุดท้ายการนี้จะเป็นการสุดท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาลภุเสยะอมตังปะทัง ก็สามารถบรรลุเข้าถึงอมตะบทได้โดยไม่ต้องคิดว่าหมดสมัย ติทันเตนิพุเตจาปิสเมจิตตังสมังภารังแม้พระพุทธเจ้าจะไปนิพพานไปนานแล้วหรือจะมีพระชนมายุอยู่ ถ้าผู้ใดตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมก็ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จได้มีผลเสมอเหมือนกันเหมือนพระองค์อย่างอยู่ไม่ว่าพระองค์จะตายไป เราพูดกันอย่างนี้ การที่เรามาทำวิสาขบูชา มาเพิ่มเติมศรัทธาตอกย้ำลงไปให้มันแน่นแฟ้นให้มันมั่นคงเป็นอาจารศรัทธา ยอมเป็นยอมตายกับความประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้มันสมกับคำที่เรากล่าวเราพูด อยู่ทุกวันทุกวันพุทธัสสะหสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโลข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือชีวิตของพระข้าพระพุทธเจ้าวันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็ยังตอกย้ำลงไปว่าพุทธัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตตังจิตตังข้าพเจ้า มอบกายถวายชีวิตแก่พระพุทธเจ้าแล้ว เราถวายจริงหรือไม่เราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านจริงหรือไม่เราเป็นทาสเป็นข้อยเป็นข้า ของท่านอย่างซื่อสัตย์จริงหรือไม่หรือมันเป็นแต่ปากหรือมันเป็นการโกหกทรยศหักหลังพระพุทธเจ้าทำเพียงเล่นเล่นหัวหัวกันไป วันวิสาขบูชาควรจะเป็นวันที่เรียกว่าเพิ่มเติมศรัทธาอย่างมั่นคงแก่จิตแก่ใจ จนไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเป็นการก้าวหน้าเดินหน้าอย่างไม่ถอยหลัง ให้เข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ตามที่พระพุทธเจ้าของเราได้สั่งสอนเอาไว้ แต่ดูไปดูมาปัจจุบันนี้มันน่าเป็นห่วงพวกเรานี้เหมือนกับยังเป็นเด็ก อมมืออยู่ในทางพระพุทธศาสนายังไม่ก้าวหน้าในศีลในธรรมเท่าที่ควร พวกเรามันยังไม่ศักดิ์สิทธิ์กัน <laughs> ยังไม่มีอำนาจนำไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ในจิตในใจเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้พาให้พวกเราศักดิ์สิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นในวันวิสาขบูชาควรที่เราทั้งหลายจะมาแสดงออกถึงความเป็นผู้รู้จักคุณค่า เพราะคำว่าวิบูชานั้นแปลว่าการแสดงออกซึ่งความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของบุคคลของสิ่งของของกิจกรรม Appreciative Action นี่เป็นความหมายแปลว่าความเป็นผู้รู้จักคุณค่า พระพุทธเจ้าพาให้เราทั้งหลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีอำนาจนำไปสู่ความสำเร็จ อำนาจนั้นก็เกิดขึ้นในจิตในใจไม่ต้องไปครอบงำคนอื่นคนใดจงครอบงำจิตใจตนเองขจัดปัดเป่า ความเห็นแก่เนื้อแก่ตัวกิเลสตัณหาอันจะพาไปสู่ความทุกข์ความยากวุ่นวายหลายภพหลายชาติเป็นโกฏกับนับไม่ถ้วนในวัฏสงสารนี้ ขจัดมันออกไปมาบูชาด้วยความมั่นใจมีศรัทธา เอาศรัทธามาสร้างขึ้นในจิตให้มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตแห่งใจ เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในคำสั่งสอนของท่านเชื่อมั่นจนประพฤติปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของท่านไม่ใช่ปากก็เป็นไทยใจก็เป็นทาสของกิเลสบูชา ให้บูชากิเลสบูชาตัณหา ให้สิปล่อยตามขบวนน้ำไหลลงไปตามหอมพอมี ทางว่าสิไหล บกขึ้นเวียนเกี่ยวสู่ดอยคนโบราณว่าอย่างนี้ ตามกระบวนน้ำไหลไปตามหอมบ่หอนไหลกอดขึ้นเวียนเกี่ยวสู่ดอย น้ำย่อมไม่ไหลคืนไปสู่ยอดเขา ย่อมไหลลงที่ลุ่มที่ดอนที่ต่ำชั้นใดจิตใจของคนเรา ปุถุชนทั้งหลายก็ย่อมไหล ไปตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหาความเห็นแก่เนื้อแก่ตัว มันจึงเต็มไปด้วยการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นก่อเวรสร้างกรรมเผาโลกนี้ให้เร่าร้อนด้วยประการต่างๆ ให้นั้นเราก็มาลองระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าของเราท่านศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ท่านเป็นผู้ประกาศอิสรภาพ ประกาศวิมุตติภาพเหนือความครอบงำของเทวดาของพระเจ้าของพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์อย่างไร จะเห็นได้ว่าพระองค์เกิดมาก็ทวนกระแสซะแล้วไม่ตามใจกิเลสมันไม่ไหลไปทางต่ำเรียกว่า ไม่อนุโสตคามีไม่ไหลไปตามกระแสแห่งกิเลสตัณหา